สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านมิ่งขวัญมิวสิคแอนด์สปอร์ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Guitar Link นะครับ ตัว Guitar Link นะครับ จะเปลี่ยนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณให้กลายเป็น multi effect นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แล้วมาทำงานยังไง พอดีวันนี้นะครับมีลูกค้านะครับมาให้เรา ติดตั้งอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับ ลง driver แล้วก็ ตัวนี้นะครับ อัพเวอร์ชันนะครับเป็น Guitar Rig 5 เลยนะครับ มันทำงานยังไงบ้างนะครับ มาดูกันครับ
หลักๆเลยก็จะมี panel ข้างหน้า นะครับ panel พวก control พวกเสียง พวก Equalizer หลักๆ ธรรมดาทำให้ตัว กีตาร์ เล่นผ่านคอมพิวเตอร์กลายเป็นเอฟเฟกต์ได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตรง Input ขาเข้าก่อน Input ขาเข้านี้ก็คือเราจะควบคุมสัญญาณขาเข้าให้มากให้น้อย ถ้าเราเลื่อนไว้เยอะ ก็ สัญญาณเข้ามันก็จะสูงมาก เราเลื่อนไว้น้อยเราก็จะลดพวกสัญญาณรบกวนได้ แต่ว่าทีนี้เสียงกีตาร์เราก็จะเบาลง เราก็ไปเร่งที่ตัว ตู้เอาก็ได้ ตู้เอฟเฟกต์เอาก็ได้นะครับ อ่ะมาดูฝั่งทางนี้กัน พวกเรื่องเอฟเฟกต์ พวกเรื่องเอฟเฟกต์ฝั่งนี้เขาจะมีเอฟเฟกต์เซตที่เซตไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นเราเลือกประเภท clean clean ก็จะมีเยอะมากเลย อย่างนั้น clean white clean warm อะไรเยอะแยะเลย ลองเลือกสักตัวหนึ่งนะเป็น clean white ขึ้นมา พอเราเลือก clean white ขึ้นมาตัว control ของตัวเอฟเฟกมันก็จะโผล่มามีทั้ง amp มีทั้งเอฟเฟกโผล่ขึ้นมา เพิ่มขึ้นมากี่ชิ้นล่ะ นับมาหนึ่งสองสามมีทั้งหมดสี่ชิ้นโผล่ขึ้นมา ให้เรา นะครับเราลองฟังเสียงดูซิว่าเสียงนี้เป็นยังไงบ้าง เร่งเสียงหน่อย เดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกสักตัวเนาะ
หนึ่ง
ลองเปลี่ยนเป็นเสียงใหม่นะ ลองเปลี่ยนเป็นเสียงนี่ดูตัวเอฟเฟกต์
มันชื่ออะไรเนี่ย
Clean Vocal
Clean Vocal อ่ะโอเคอ๋อตัวนี้มี การแสดงลักษณะของกราฟด้วย ลองขยับเคลื่อนกราฟดูสิ
เคลื่อนได้ไหมก็เคลื่อนได้ มันทำอะไรบ้างไม่รู้นะ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็น Equalizer เสียงใส mute ก็ได้ เราสามารถที่จะสั่งปิดได้นะ ว่าตัวเราไม่เอาตัวไหนในนี้ โดยรูปสวิตช์ shutdown อะไรเนี่ย เราเนี่ยตัวหนึ่งปิดตัวนี้ไป ตัวเอฟเฟกยังอยู่ แต่ว่าเสียงของมันจะไม่ออกมา ให้ปิดตัวนี้ไป ตัวเอฟเฟกก็ยังอยู่ แต่ว่าไม่ออกมา เราสมมุติว่าเปิดขึ้นมาเสียงมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมา อ่ะแล้วลองดูตัวอื่นบ้าง ไปดูพวก distortion กันดีกว่า Distortion เอ๊มันหาไม่เจอ มันไม่ได้ขึ้นเป็นประเภท distortion มันขึ้นเป็นประเภทว่าอะไรเนี่ย
สไตล์
คล้ายๆกับสไตล์ลองตัวนี้
ลองดูสิ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเสียง
ละโอเคอันนี้ก็คือที่เขาเซตมานะครับต่อไปไปดู กลุ่มอื่นๆ
ถ้าเกิดเราไม่เอาที่เขาเซตมานะครับเราก็มาไล่ลบออก ลบพวกตัวเอฟเฟกต์ที่เขาใส่มาให้ออกไปให้หมดตัวไหนลบไม่ได้มันก็คือ panel หลัก นี่มันเยอะมากเลยที่เราเลือกมาไว้เมื่อกี้เพราะเราไม่ได้ลบออกเลยเรา ใส่เข้ามาอย่างเดียวตอนนี้ลบออกหมดแล้วตัวนี้พวกนี้จะลบออกไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันจะไม่มีคำว่า delete select ออก ทีนี้เรามาเลือกสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์หรือว่าประเภทแอมมาใส่ได้โดยการที่เปิดมาที่หน้าที่2หน้า component นะฮะเราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์ขึ้นมาได้ทีละตัวนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเราจะเลือกเอา delay echo ขึ้นมาแล้วก็คลิกที่ delay echo มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือก 6 ตัวในนี้ลองอันแรกๆเลย แต่มันคลิกขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมี delay เพิ่มขึ้นมา ลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ delay อีกสักตัวดีไหม ลองดูเป็น quad delay นะฮะ ลองเสียงดู ในตัวนี้เราสามารถที่จะปรับเพิ่มได้ด้วยนะไม่ใช่ว่ามันเซตออกมาอย่างเดียวเราสามารถที่จะปรับน้ำหนักขึ้นได้โดยการคลิกเมาส์ไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นมันก็จะเพิ่ม ดึงลงมันก็จะลดลงนะฮะเห็นไหม อย่างนี้ อย่างเงี้ยเริ่มเพิ่มขึ้นได้ลดลงได้แล้วเราชอบ นะครับ เดี๋ยวไปลองดูเอฟเฟกต์อย่างอื่นกันบ้าง เราไปดูประเภท Amplify ประเภทตู้ นอกจากตัว delay เดี๋ยวเราเอา delay นี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ ไปดูเราไปเลือกประเภท Amplify แอมมีเยอะมากเลย ให้เลือก ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ มั่วๆขึ้นมาสักตัวหนึ่งเอาเป็น Jazz Amp นะ เราก็จะได้ตู้ ลักษณะตู้ Jazz ออกมา อันนี้จะเป็น Jazz Amp เสียงของกีตาร์ก็จะออกเป็น แจ๊สกีตาร์ เพิ่มลดได้ เป็นพวก Special Effect นะครับ Special Effect ลองเป็นตัวแรกนี้ดูซิเป็นยังไง เอามาเดี๋ยวก่อนอื่นเอาตัวนี้ออกก่อน มาดูที่ Special Effect กัน ตัวนี้มีอะไรขึ้นเกิดขึ้นบ้าง ลองเปลี่ยนตัวใหม่นะ คล้ายๆกันเนาะประเภทนี้ ตัวนี้ก็รู้สึกมีเสียงที่เป็น tremolo เพิ่มเข้ามา อ๋อ นี่ tremolo แท้ๆเลย โอ้สั่นเลย ไปนะครับ ทดสอบเอาออกนะ เปลี่ยนเป็น อย่างอื่นบ้าง อันนี้คืออะไรวะ เอามันขึ้นมาแล้ว ทดสอบดูซิมีอะไร เป็นประเภทห้องเหรอ อ๋อ ความกว้างของห้องให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเรานั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำนั่งเล่นในห้องนอนอะไรเงี้ย นั่งเล่นอยู่ในหอประชุมใหญ่ๆ อันนี้เราก็ต้องมาเลือกดูว่าเราจะเลือกประเภทห้องแบบไหน นะต่อไป
ลองเปลี่ยนตู้ได้ไหมครับ
ลองเปลี่ยนตู้ ลองเปลี่ยนประเภทตู้ดูสิ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันก็จะเซตออกมาให้เรา เนี่ย มันก็จะเซตออกมาให้เราว่าค่าของมันแต่ละตัวเป็น มันก็จะไม่เหมือนกัน เราสามารถที่จะมาเลือกปรับเองได้ด้วย นอกจากค่าที่เขาตั้งไว้ให้ มาดู modulation กัน พวก เอฟเฟกต์ ตัวนี้เอาออก <coughs> ตอนนี้เป็น Electric Lady เสียงก็จะออกเป็นยังไงล่ะ แนวอิเล็กทรอนิกส์หน่อยเนาะ Flanger ก็จะแวววาว เหมือนลำโพงเสียงลำโพงหมุนนะเรียก Tremolo ประเภท pitch harmonic ลองเป็น fiddle ลองเอา harmonic ออกนะครับ ผมรู้สึกไง ลองเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆดูนะ มันมีเสียง harmonic โผล่ขึ้นมาเยอะใช่ไหม
โอเค ต่อไป มาดู
ลองทดสอบตัวฟังก์ชัน Record ครับ
แล้วก็กด play ครับ เริ่ม
ยังไงวะ
เอาเลย
ลองเล่นดูสิ จริงๆมันต้องมี metronome เคาะด้วยเนาะมันถึงจะ ได้จังหวะ
โอเค
ลองหยุดดูแล้วกัน ทีนี้ลองเล่น
ซ้อนกันดูนะครับ
โอเค
มาดูกลุ่ม Effect Distortion กันดู
เลือกขึ้นมาสุดตวง
ตัวนี้เป็น Distortion เสียงอะไรครับเนี่ย
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวบูทธรรมดา
Grain Booster Grain Booster ได้
มีอะไรเปลี่ยนไหม
ลองมันแค่ boost เฉยๆ
น่าจะเป็นตัวบูทเฉยเอาตัวใหม่เอาตัวนี้ออก
ลองเอาตัวใหม่เพิ่มอีก boost ผสมกับตัวอื่นได้
เอา Demon
โอเค
เอาผสมเลยใช่ไหมถ้าเอาผสม
เอาไม่เป็นไรเอาตัวนั้นแหละ โอเคครับก็ตัวนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ สินค้าตัวนี้สามารถนะครับที่จะมา ดูได้ที่ร้านมิ่งขวัญมิวสิคแอนด์สปอร์ตนะครับเราก็ลง driver ให้ได้ด้วยอัปเกรดให้ได้ด้วยนะครับ โอเคครับต้องขอขอบคุณนะครับ ครูปัดไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ มีอะไรอีกไหม
มีเยอะเลย แต่ว่า99ขนาดนี้เยอะแล้ว
เดี๋ยวฉันจะไม่ได้กลับบ้าน ลองเอาเสียงแบบอัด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 อย่างเงี้ย
ไม่รู้มันตัวไหนล่ะ เป็นประเภทไหมเดี๋ยวเอานี้ออกแล้วก็
แบบว่าเมื่อกี้นี้ก็คือพูดไปแล้วทีนี้มันจะเป็นเสียงทิ้งท้าย ไล่ไปแบบมั่วๆไปแบบ
ลอง
ชัดมาลองดูชัดชอบ
ลอง เอาเสียงธรรมดาแล้วโซโล่ใส่ได้ไหม
เสียงธรรมดา
ครับแล้วก็ distortion ก็เป็นโซโล่ใส่ทีหลัง
เล่นลุกใช่ไหม จะบันทึกเนาะแล้วมันลบของเดิมออกยังไง ใหม่ ไหนนะตอนนี้เสียงธรรมดาแบบนี้ก่อนไหมหรือว่าเอาคลีน
เสียงธรรมดาก่อนก็ได้
เอาอันนี้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ก็คือเสียงธรรมดา
ตัวนี้เลยไหมโอเคนะเตรียมตัว3 2 1นี่เอาไว้เล่นลูปครับ โอเค ต่อไปก็เปลี่ยนเสียง
ทดสอบเสียงดูก่อน อ่ะ เอาเสียงอะไรดีทดสอบสักตัวตัวนี้ไหม หนักไป
ครับ เอาเสียงแบบ distortion เล็กๆก็ได้
อันนี้ก็เรียกว่าตามสั่ง
Distortion
<laughs> แล้วตามนักดนตรีสั่งนะครับ หาเสียงตามนักดนตรีสั่ง จะเล่นลูปกันนะ ว่าเสียงแรกนี่บันทึกลงไปละ
เอาตัวไหนดี
นะครับ นี่อันนี้
ลอง
ถามเอาตัวไหนดีว่างั้น
ตัวไหนดีตัวนี้นะลองสิ
บอกว่ามีทุกอย่างว่าแต่หาเจอ
หนักไปไหม
ลองตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ
เห็นไหม ลองเปิดวนดูสินะเมื่อกี้ที่อัดไว้นะครับ
มันเปลี่ยนไหม ใช่ไหมมันเปลี่ยน
ใช่ตัวนั้นตัวนั้นจะเปลี่ยนตาม
มันเปลี่ยนตามมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนตาม
สามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ที่บันทึก